หลังจากถูกไล่ออกจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่แพ้กาลาตาซารายคาบ้าน2-3 และโดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่จบครึ่งแรกในเกมพรีเมียร์ลีกที่เฉือนเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดแบบหืดจับ2-1 เห็นได้ชัดว่าคาเซมิโร่กองกลางตัวรับมากประสบการณ์ทีมชาติบราซิลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกกำลังกลายเป็นจุดอ่อนของทีมนับตั้งแต่ย้ายจากเรอัลมาดริดมาเล่นกับแมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของกุนซือเอริกเทนฮากเมื่อฤดูกาลที่แล้วคาเซมิโร่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมาตลอดและเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่ช่วยให้พลพรรคปีศาจแดงคว้าถ้วยคาราบาวคัพซึ่งนับแชมป์แรกในรอบ 6 ปีของสโมสรได้สำเร็จคาเซมิโร่เคยเป็นหัวใจหลักในแผงมิดฟิลด์โดยทำหน้าที่ยืนปักหลักตัดเกมหน้าแผงแนวรับได้อย่างแข็งแกร่งแต่ในเวลานี้เริ่มมีคำถามเกิดขึ้นแล้วว่าเงินมหาศาลจำนวน 70 ล้านปอนด์ที่แมนยูไนเต็ดจ่ายไปให้กับมาดริดพร้อมมอบสัญญายาวถึง 4 ปีและค่าเหนื่อย 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้ผู้เล่นที่อายุมากกว่า 30 ปีเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าหรือไม่แน่นอนว่าคาเซมิโร่มีส่วนร่วมกับเกมรุกด้วยการซัดไป 4 ประตูให้กับแมนยูไนเต็ดรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้แต่หน้าที่หลักในการปกป้องแผงแนวรับและชะลอเกมคู่แข่งนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่ทำให้ทีมของเทนฮากเสียไปแล้วถึง 13 ประตูจาก 9 เกมในลีกขณะเดียวกันสิ่งที่น่ากลัวคือเทนฮากพยายามจะปรับเทคนิคให้แมนยูไนเต็ดครองบอลเล่นเพรสซิ่งในแดนคู่แข่งและสร้างสรรค์เกมรุกให้มากขึ้นกว่าเดิมซึ่งทำให้บรรดามิดฟิลด์ที่ถนัดเกมบุกได้ลงสนามพร้อมกันแต่ปัญหาคือคาเซมิโร่ในวัย 31 ปีกลายเป็นกองกลางเพียงคนเดียวที่ทำหน้าที่เล่นเกมรับเจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลซึ่งปัจจุบันเป็นนักวิเคราะห์ให้กับ Sky Sports แสดงความคิดเห็นว่าคาเซมิโร่ถูกปล่อยทิ้งให้โดดเดี่ยวในตำแหน่งกองกลางเขาถูกปล่อยทิ้งไว้กลางสนามเพื่อแก้ปัญหาด้วยตัวเองและเขาก็รับมือกับการหยุดคู่แข่งไม่ได้คาเซมิโร่จะอายุครบ 32 ปีในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าแล้วโดยตลอดเส้นทางอาชีพห้วงที่ผ่านมาเจ้าตัวลงเล่นทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติไปมากกว่า 600 เกมซึ่งเป็นเรื่องปกติที่สภาพร่างกายจะเริ่มถดถอยเชื่องช้าและมีปัญหาบาดเจ็บตามรบกวนอยู่บ่อยครั้งหากมองไปที่บรรดากองกลางตัวรับสโมสรชั้นนำอย่างโรดี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้อายุ 27 ปีดีแคนไรซ์ของอาร์เซนอลอายุ 24 ปีมอยเซสไกลเซโดของเชลซีอายุ 21 ปีและอเล็กซิสแม็กอัลลิสเตอร์ของลิเวอร์พูลอายุ 24 ปีนั้นแมนยูไนเต็ดกำลังเจอคำถามถึงการเลือกใช้งานคาเซมิโร่ยืนเป็นตัวหลักไปตลอดจนจบซีซั่นปัจจุบันคาเซมิโร่ยังเหลือสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกนานถึง 3 ปีแต่จากฟอร์มการเล่นที่ถดถอยและสภาพร่างกายที่ไม่เหมือนเดิมกองกลางเลือดแซมบ้ารายนี้ถูกตั้งคำถามว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาระยะสั้นที่ตรงจุดหรือเป็นปัญหาระยะยาวของแมนยูไนเต็ดกันแน่